เรือนหอดีเจพุฒเผยปมครอบครัวที่ไม่ออกสื่อก่อนพาน้องพีเจมาอยู่ร่วมคฤหาสน์ดีเจพุฒหลังแต่งจุ๋ยวรัทยา เขาลำบากมาก เขาเคยนอนโรงหนัง ดีเจพุฒลั่นตายตาหลับสร้างบ้านให้พ่อแม่ซื้อที่เพิ่มให้ขนาดนี้จากไม่มีตังค์นิกกี้ซึ้งพี่ตอนดังสุดขีดไม่เคยทิ้งผมดีเจพุฒสามีสุดเลิฟนางเอกสาวผู้จัดละครคนสวยจุ๋ยวรัทยาไปออกรายการแฉตอนหนึ่งในรายการได้เผยถึงความภูมิใจในการสร้างบ้านในเนื้อที่ สิบหก ไร่ให้พ่อแม่ที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีตามความตั้งใจ เพราะอยากให้พ่อแม่อยู่อย่างสุขสบายย้ายมาจากอำเภอดำเนินสะดวกมาสวนผึ้งตอนนั้นไม่มีตังค์พอมีเงินเราก็อยากจะสร้างบ้านให้ใหม่ ให้เขาอยู่อย่างสุขสบายสไตล์รีสอร์ทเรายังไม่รู้บ้านรูปแบบไหนแต่ภรรยาบอกว่าสร้างมาแล้วดีไซน์คล้ายเรือสำเภารับเงินถามว่าน้ำตาหมดไปกี่หยดกว่าจะสร้างบ้านได้ขนาดนี้ดีเจพุฒถึงกับอุทานโห หมดไปเยอะมากวงเล็บมดดำคชาภาพิธีกรบอกด้วยว่าคนอย่างพุฒน้ำตาไหลตลอดหาเงินไม่ทันผู้รับเหมาไม่ได้หนีผมมีความสุขนะที่ได้ทดแทนบุญคุณสิ่งที่ตั้งใจทำให้พ่อแม่จริงๆรู้สึกว่าวันนี้ผมตายผมตายตาหลับแล้วได้ทำสิ่งที่ตั้งใจทำมาตั้งแต่เด็กไม่คิดว่าวันหนึ่งจะสร้างบ้านหลังใหญ่ให้แม่ได้ขนาดนี้ซื้อที่เพิ่มให้เขาได้ขนาดนี้ดีเจพุฒกล่าวจากใจถึงสิ่งที่ตั้งใจทำเพื่อพ่อแม่มดดำถามอีกครั้งว่าตั้งแต่จนมาจนมีชื่อเสียงจนรวยอะไรมันสอนชีวิตเราดีเจพุฒกล่าวว่าสอนว่าต้องขอบคุณคนที่ให้โอกาสเราพร้อมหันไปแซวขอบคุณนิกกี้นิกกี้ณฉัตรที่มาร่วมรายการด้วยเพราะนิกกี้แซวว่าเคยเล่นซีรีส์เป็นพระเอกคู่กันเห็นพี่พุฒเล่นดีผมเลยเล่นแย่ให้ถ้าเราเล่นดีด้วยพี่พุฒจะไม่ดังนะตอนนั้นซึ่งนิกกี้ก็กล่าวด้วยว่าพี่พุฒเป็นคนที่ผมเคารพรักมากเขาเคยเล่าชีวิตวัยเด็กให้ผมฟังเขาลำบากมากเขาเคยนอนโรงหนังเคยคุยความฝันกันเขาเคยอยากจะเปิดร้านไอติมร้านกาแฟเห็นพี่เขาประสบความสำเร็จภูมิใจมากเขาไม่ทิ้งผมนะ